<c oughs> <c oughs> วันในจะเทศนาเรื่องยาคามิสติให้ฟังยาคามิสติในที่นี้ถาไม่าใน้ะรึกถึงจาคะคือสระของาคนรงตนเพื้่อสให้จิตสนงบินิ่ง ให้จิตสงบนั่นเองให้เป็นอาดกหากไม่มีสติมันก็ไม่เป็นภาวนามีสติจึงจะเป็นภาวนาคือรึดได้ในการที่เราสระแล้วตั้งนานนานรุกถึงได้เกิดความ เพิ่มปีติี่ยิ่มเอิบขึ้นมาสติมันก็สงบในจิตมันก็สงบเท่านั้นเองนั่นแหละเป็นชาคาในสติแต่ทำบุญทำทานและการกุศลสิ่งใดมากหรือน้อยไม่เป็นปัญหาอยู่ที่ อนันสติอารมสติมันมากมันก็มากเองอารสติไม่มีหรือมีน้อยมันก็น้อยไป <c oughs> หรือไม่มีเสียซ้ำก็ไม่ลึกไม่ได้การที่จะให้มีสติแล้วลึกได้ ตรงนั้นต้องยากอยู่ต้องอาศัยปัญญาอีกด้วยถ้าไม่เกิดปัญญามันก็ไม่มีอนุสติแล้วมันก็ไม่ลึกถึงมันต้องเพาะเสี้งหาถึงเรื่องจาระการบริจาคของเรา เช่นวัตถุทานสิ่งใดที่เราหาที่เราทานไปแล้วนั้นอย่าไปเพียงแต่ว่าให้เฉยๆต้องคิดนึกถึงคุณค่าประโยชน์ในวัตถุทานด้วยว่าเราได้มาโดยชอบไหม เราได้มาโดยหาง่ายหรือหายากวัตถุทานที่เราได้มานั้นการที่เราจะทานมันก็ยากอยู่พิ้าหกที่เราเรียกว่าผู้รับทานบางทีก็ไม่มีบางทีสัทธานี้วัตถุทานเลยแต่ไม่มีผู้รับทาน ด้วยมีเจตนาด้วยแล้วก็มีผู้รับทานด้วยถึงจะพร้อมดวง์สามแต่ว่าการที่จะมีผู้รับทานนั้นคนที่รับทานสมควรก่ทานของเราไหมนั่นอีกเป็นคอสำคัญเหมือนกันทานวัตถุ ที่เราทานไปให้คิดถึงประโยชน์ส่วนที่เราทำเช่นเราทำบุญทำทานสร้างกุฏิวิหารหรือสาราย่างนี้เป็นตน้นตัวอย่างเช่นรานี้แหละที่เราเอาศัยอยู่นี่เรา ขึ้นไว้เพื่อเพียงสิบบาทร้อยบาทพันบาทเท่านั้นเนี่ยใช้ประโยชน์มาก่ายตันหลายสิบปีถ้าเราไม่ลงทุนสร้างหรือมีสถาสร้างแล้วก็จะไม่ได้นั่งทำความสงบอย่างนี้ นเนื้อได้นั่งสบายอย่างนี้จะต้องตาแด่ตาผลวัตถุที่เราทานซึ่งเป็นของมีค่ามากหากเราจะเราไปซื้อวัตถุสิ่งใดเป็นอาหารทานกินมาบริโภคของเราเพียงร้อยบาทก็ไม่กี่วัน หมดไปวันนี้เรามาทําบุญมาจากาบริจากไม่เป็นวัตถุท้าบ่อนไม่ใช่แต่เราคนเดียวบุคคลในหลายคนมาจากแค่ประิศท,ทั้งสี่ได้มาเพิ่งอาศัยแต่มาอยู่เย็นเป็นสุข นอกจากผู้ที่มาเ่รื่อใสาย <c oughs> พระเจ้าพระสงฆ์ก็ดีผู้ที่มาทำบุญมาทำความเพียรภาวนา,า็พฝึกฝนอบรมจิตใจก็ดีจนถึงจิตใจเยียกเย็นสงบได้อันนี้ นี้สงมากที่สุดคิดอย่างนี้พิจารณาอย่างนี้จิตค่อยเบิกให้เกิดปีติเรียกว่าอนุสติคือมีสติระลึกได้นั่นเองนอกจากนั้นเมื่อเราระลึกได้อย่างนี้เห็นตาราที่เราสร้าง เห็นอยู่ตลอดเวลากรลึกได้อยู่ตลอดเวลาท่านี้จา่าคะมาพูดถึงเรื่องด้านภาวนากันลองดูจากครั้งีพูดถึงด้านภาวนาแล้วก็เห็นว่าจาคะเป็นเรื่องภาวนาเพราะในที่นั้นท่านก็เรียกว่า เป็นอนุสติภาวนาอย่างหนึ่งในขณะที่เรานั่งภาวนาเราจะอาไรามาเป็นธานวทุกข์นอกจากอารมณ์ที่เกิดจากใจเท่านั้นในการภาวนาก็ไม่ใช่ก็ไม่ให้สง่งออกไปภายนอกให้จิตนิ่งแนวอยู่ในที่เดียว อารมันได้เกิดขึ้นมาที่ใจก็ให้สละจากฆ่าออกไปเสียนี่แหละจริงเป็นจากฆ่าอันแท้จริงท่านพูดไว้เป็นหลายในฟังให้ดี <c oughs> ทานังเทติเทก็คือเทให้นั่นเอง เทของสิ่งของให้คนอื่นนั่นเอง <c oughs> คือของอยู่ในกระจาดหรืออยู่ในอะไรก็ตามต่างๆก็ตามเทติก็คือหมายความว่าเราเทให้นั่นแหละทานังคือทานทานแปลว่าการให้มาพูดทับศัพท์ ้องให้คนอื่นไปเรียกว่าธานะธานะธานธานังเทตินั่นเป็นธานาวัตถุโดยเฉพาะ <c oughs> แต่ในที่นี้ท่านบอกยาคะท่านไม่ได้บอกธานังเทติยาคะ ภายในใจของทานเรามากมายเหลือเกินเช่นโลกโกรธหลงเป็นสิ่งที่จาขาทั้งนั้นที่เราจะต้องให้ทานให้จาขาทั้งหมดจาคขาหมายความเป็นสระเข้ากับโลกศัพท์ที่ทันว่าจาโคปฏินิสโก มุตติอนาละโยจาโคปฏินิสกโกสระคือสระคืนมุตติอนาเรโยไม่มีอะไรในสิ่งที่เราจากะแล้วมาพิจารณาดูว่า จ่าขะตรงนั้นจะจาขะอะไรจ่าขะหัวใจของเรานั่นแหละใจมันผูกพันในสิ่งใดสละให้ใหไปในวัตถุสิ่งของก็เอาสละให้ไปในวัตถุสิ่งของก็เอา ในอารมณ์ต่างๆก็ได้ราคาใดทั้งนั้นแหละความโลภความโกรธความหลงมียเยอะแยะอยู่ในตัวของเราราคาที่เราจะสระมีท,เทมเทไปทานกระทั่งวันเกิด กระทั่งวันตายก็ไม่มีที่สิ้นสุดจาคะตรงนี้มีมากเสียเลือเกินเราเป็นคนมีเราเป็นคนรวยเราเวเราวยสารพัดวัตถุทั้งปวงหมดในตัวของเราตัวใหญ่ๆหัวข้อใหญ่ๆตัวโตท่านบอกแล้วว่ามีสามอย่าง คือสระหมดสักสระให้ไม่หมดสักทีโลกเหมือนกันโทสะโมหะหรือลาคะโทสะโมหะเป็นตน้นท่านบอกว่ามีสามอย่างเท่านี้นแหละที่พูดใจมากมายมาสรุปรวมลงว่า เรามาคอยจ้า้ะทีละนิดละหน่อยความกังวลเกี่ยวของหัวพันต่างๆเรามาอยู่วัดมันคิดถึงบ้านค่อยค่อยจ่า้ะไปคิดถึงลูกถึงร้านก็ค่อยจ่า้ะไปความรักความชัง ความเกลียดความโกรธเขค่อยจาฆ่าไปจาฆ่าไปทีละนิดละหน่อยเท่านี้แหละมันก็ไม่มีหมดมีหมดมีสิ้นสากทีจึงว่าเราทั้งหลายพากันเป็นคนมีคนรวยรวยเลื่อเกินรวยสรรพัดท,ทุกอย่างมีในตัวเองมีตัวของเราเอง จึงว่าพากันจาขกันเสียให้เป็นอนุสติเราลึกถึงมูมนี้แหละอยู่เสมอเสมอภายในใจของตนแล้วก็จะจาคสระไปจาคให้ใสพระพุทธเจ้าว่าปาตินิสกโกมุตปาตินิส โกมุตติอนนาเลโยคือดังได้อธิบายมาแล้วในของพอระพุทธเจ้าท่านสละทิ้งไว้ในโลกนี้ข้างบนคือจิตที่มันในกลัง,งเกียวออกเขาทบรอนนั้นตามแบบคูดมาทานดีมีทราให้มากแลนวมันบิน่ง จะเ,เป็นมาเพื่อความรู้เปินไปเพื่อวความดูยิ่งเป็นไปเพื่อทั้นิ้พานั้งแหละไม่ใช่อื่นไม่ใช่ไกลอะไริพผานอยู่ตรงนี้ตรงจาข้านี่แหละไม่ต้องไปหาที่ไกลแล้วม่อยู่ในตัวของเราแล้วของโลกของโกรธของหลง นี่อยู่ในตัวของเรามีหมดเล่าพาทั้งพัหญาจาระตรงนี้แหละพระจาระคืนเสียไม่มีอะไรมันก็หมดเรื่องจึงอาอุตสาห์ของเราค้นหากเราไม่เห็นตัวของเราแล้แลวเราก็ไม่มีเวโอกาส ที่จะละความโลภความโกรธความหลงแท้ที่จริงของใสสะอาดคือจิตใจของเรานั้นเป็นของบริสุทธิ์แต่เราไปยึดเอาความโลภความโกรธความหลงมาใส่มันเลยขุ่นมัวไปหมดถ้าใจไม่ใสสะอาดแล้ว ที่ไหนเสด็พุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายจะทำให้บริสุทธิธ์ได้แล้วกะของใสสะอาดนั่นละสิจึงสามารถทำความบริสุทธิธ์ให้ได้ท่านมาชำระส่วนตีกย,ย่อยที่มันลอยขึ้นมาติดอยู่ที่เปลือก คืออายุณะทั้งหกของค่านของบริสุทธิ์แต่เดิมของนั่นเป็นของเดิมเป็นของบริสุทธให้จ,ใจิตใจเอาเถิดล้วนแล้วแต่เป็นของเก่าทั้งนั้น ที่เราชำระอยู่ความโลภเป็นของเก่านั่นนหะ้ะที่เราอยากได้นั่นอยากได้นี่ไม่มีที่สิ้นสุดก็เป็นของเก่านี่มันใช้ให้เราและคนอื่นๆทะเลาะทายาทเยอทายาน ดิ้นโลนกระเสือกระชนอยากไดโนอนอยากไดนี่ไม่ขอสักทีเพามโกรธกอามของเก่าที่ทำให้เราและคนอื่นตกนรกทั้งเป็นหัวโขนหัวนีใครสวมเข้าแล้วทําหน้าตา ให้เป็นยักษ์เป็นมารเหมือนกันหมดแต่ไหนแต่ไรมาเช่นเดียวกันทั้งนั้นความหลงก่อเช่นเดียวกันเป็นของเขาเมื่อความหลงเกิดขึ้นในบุคคลใดแล้วจะทำให้บุคคลน,นั้นไม่รู้จักคิดรู้จักถูกเช่นสิกเป็นถูก เป็นถูกเป็นผิดเป็นมดโลกอยากไดโนดนใดนี่ก็เอาเธดก็ของเก่านั่นแหละเมื่อมันไม่โลภมันก็เฉยๆเมื่อเราไม่โกรธมันก็เฉยเเมื่อเราไม่หลงมันก็เฉยเฉยท่านี้เมื่อไปโลภไปโกรธไปหลงขึ้นมา มันก็มีในตัวของเรานั่นเองมันไม่หมดไม่สิ้นไปสักทีกิเลสเราี้ไม่ตายจากโรคสักทีกมีโรคเมื่อใดมันก็เกิดขึ้นมาเมื่อนั้นที่ท่านพูดคำนวนว่า พระพุทธเจ้าทำกิเลสให้ตายทำลายกิเลสให้ส <c oughs> ิ้นทำกิเลสให้หมดไปนั่นคือท่านชำระตัวของท่านเองกิเลสมันไม่หมดไปไหนหรอกมันก็อยู่อย่างนั่นแหละแต่ท่านชำระใจของพระอ,องค์ ให้บริสุทธ์ต่างหากคนใดยังเกิดมาอยู่คนใดยังหลงมัวเมาความโลภความโกรธความหลงอยู่ก็เป็นหุ่มห่อคนนั่นเองส่วนพระพุทธองค์ก็ค้นไปแล้วของเหล่านี้จึงว่าเป็นของเก่า ถ้าเราพิจารณาลูกเสียงกลิ่นรสเป็นต้นเป็นของเกา่าความโลภค,ความโกรธความหลงก็เป็นของเกา่าทิฏฐิมานะก็เป็นของเกา่าของมีมาแต่ไหนแต่ไรอยู่ในที่นี้เมื่อผู้มาพิจารณาเห็นของเก่าแล้ว โลกโกรดลงเกิดขึ้นมาก็จะเห็นว่าเป็นของว่าเป็นของเหล่านี้ท่านใช้มาแล้วไม่ใช่ของพิ่งเกิดในตัวของเราแต่เรามาใช้ของเก่าท่านใช้ท่านทิ้งแล้วเหมือนกับเคระที่ท่านบ้วนทิ้งแล้วฉะนั้น เพราะฉะนั้นขอพอุทธขอทุกคนจงภาวนากำหนดพิจารณาโดยในหนังอธิบายนี้นั่ <c oughs> นงภาวนาทำธรรมทธิกันคนเรานักต่เกิดมาถ้ามีการเสียสละสักที ของภา,ายในก็ <c oughs> ของภา,ายในก็เป็นของหนักอยู่แล้วยังไม่พอยังต้องไปยึดของภายนอกอีกพระเดชจ้าท่านเทศนาว่าพระราหะวเป็นจักขันธาทันห้านี้เป็นของหนักเล ลาฮาโลจะปุขคโลแต่บุคคลก็ยังไปแบกเอาเป็นภาระอยู่ภาราทานนังทุกขังโลกเกยผู้นำภาระทั้งหลายเหล่านั้นเป็นทุกข์ในโลกนิทิปิตวาขาลุงภาลังมันยังภาลังนาทิยะ จงพากันทิ้งภาระอนันเสียได้แล้วไม่ยึดถือเอาภาระอื่นต่อไปจึงจะพ้นจากทุกข์ในโลกนี้ไม่มีทุกข์อื่นอีกต่อไปขันห้าได้แก่รูปหนึ่งเวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่งสังขารสังขารยิญาญาณหนึ่งเรียกว่าขันห้า เร,ยยเรียกว่าย่อเรียกว่ารูปกับนามสิ่งที่เห็นด้วยตาหนังเรียกว่ารูปสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาหนังมีแต่ความรู้สึกรูปในใจเรียกว่านามโลกนี้เรียกว่าขันธโลกคนเกิดขึ้นมาในโลกนี้ จึงได้ขันธโลกแล้วจะให้ทิ้งอย่างไรถ้าทิ้งมันก็ยังอยู่อย่างเดิมรูปทิ้งแล้วเมื่อตายไปมันก็บังเกิดมันก็ยังถือว่ามีรูปอยู่ส่วนที่อย่างมีเวทนาเป็นตนไม่ต้องพูด ต้องมีอยู่ดีๆนั่นแหละและวพทธเจ้าท่านสอนให้ล่อวาเพราะลูกเป็นของไม่ใช่ของเราเขาจาไปยึดไปถือว่าเป็นของของเราก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ก็ไม่ได้นั้นหากเป็นอยู่อย่างนั้นมีหน้าที่เกิดแก่จะตายมันก็เป็นตามธรรมดา ของมันเราจะไปยึดไปถือก็เท่านั้นจะไปยึดไมย่ยึดก็เท่านั้นยึดานาสัญญาสังขารวิญานก็ทำนองเดียวกันนี้ท่านว่าอย่างนี้ขั้นห้าของเราทำไมรึงต้องทิ้งขั้นห้า ทำไมจึงต้องสละันที่พูดทั้งหลักทั้งหมดลงมารวมในขันหาทั้งนั้นเพราะทิ้งก็ต้องละอยู่ดีเพราะทิ้งหรือไม่ทิ้งก็ต้องละอยู่ดีนี่เองมันจะต้องตอย วางอยู่ทีแล้วอย่างเราตายไปทันห้าคือลูกมันก็ต้องทิ้งหมดเราเอาไปด้วยก็ไม่ได้เธนามันก็ของหนักหน่วงทันยาทังขานเดียญ,ญมันก็เป็นของหนัก หนักหน่วงที่สุดจะเอาไปจะไปเอาสัญญาความจดจำนัน่นนี่เอาสังขารความรุงแต่งน,นั่นนี่ยิ่งงานความรู้สึกมาไว้ในตัวของเราหนักที่สุดบางคนหนักจนเป็นโรคเส้นประสาทเป็นบ้าเสียจนตายก็มี <c oughs> นัดที่สุดด้วยการนำขันหากนี้ไปพระเรียสงถาวกหรือพระเจ้าท่านปล่อยวางหมดขันทั้งหากท่านปล่อยวางแล้วสบายโล่งอกโล่งใจไม่มีกังวลเกี่ยวข้อง ไปในที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีกังวลเกี่ยวข้องถึงขันมีอยู่พระองค์ก็ทิ้งขันทิ้งสังขานของพระองค์งังไม่แตกดับพระองค์ก็ไม่มีพันธะอะไรทั้งหมดทิ้งหมดทำไมจึงต้องันาหารอยู่เรา หากจะมีคนถามต้องตอบว่าเป็นไปตามสังขารเมื่อยังมีชีวิตอยู่เป็นไปตามเรื่องแต่เป็นแต่สักว่ากิริยาไม่ใช่ทำกันจริงๆอย่างจังทำสักแต่ว่าทำกิริยาเท่านั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พวกเรา